กายนอนซบลงไปรูรันตักของแม่สักนี้ นอนตะแคงเลยลูกนอนตะแคงเหยียดขาไปเลยลูกเออ เออ ถามหน้าอนุชิตสักนิดหนึ่ง รักแม่อัมพรไหมลูก รักรักมากไหมลูก เพื่อแสดงความรักที่มีต่อแม่อัมพร เอื้อมมือทั้งสองโอบเอวแม่ ขอกอดแม่สักนิดหนึ่ง เอาหัวนอนซบตักแม่เลย แม่ มีเพียงแต่ให้กำเนิดลูก จิตแม่ผูกเฝ้าถนอมเป็นจอมขวัญ แม่มีเพียงแต่เลี้ยงให้ลูกใจได้เท่านั้น แม่สร้างสรรค์สร้างนิสัยให้ลูกเป็นคนดี แม่ตื่นก่อนนอนทีหลังระวังลูก จิตแม่ผูกคอยระวังดังปักสี ยุงจะกินลิ้นจะกัดแม่ก็คอยพัดวี บางทีแม่ไม่ได้หลับระงับใจ ยามลูกป่วยใจแม่ป่วยด้วยกับลูก จิตแม่ทุกข์เศร้าหมองไม่ผ่องใส ยามลูกหายคายคืนไม่ชื่นใจ ยิ้มระไมมองพักรักลูกเอ๋ย เขาจะมีบทเพลงค่าน้ำนมไว้บทหนึ่งที่ว่า
แม
ยังไม่ต้องลุกลูก่
นี
เออนั่งนอนล้งขอบคุณมาก
มีบุญคุณอัน
คุณแม่เอาลูกหลานไว้ให้
ใหญ่หลว
นั่งเอาหัวซบตักแม่ไว้เลยเออ
ง
ถ้าเมื่อยก็เหยียดขาไป
แม่ก็ห่วงห่วงลูกแต่หลัง เมื่อยังนอนเปล แม่ เราโต เล กล่อมลูกน้อยนอนเปล ไม่อาจหันเห ไป จนไกล แต่เล็กจนโตแม่ถนอม แม่ พายทองย่อมเกิดจากรักลูกปักดวงใจ เติบโตเล็กจน ใหญ่ นี่แหละนะ ไไม่ใช่ใดนะ คือค่าน้ำนม คน คิดที่ให้ ค่าน้ำนมแม่นี จะมีอะไรเหมาะสม โอ้ แม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมควรชวนให้ลูกฟัง แต่ เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้า หนักกว่า แผ่นดิน บวช เรียนภาคเพียรจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกิน ทดแทนไม่สิ้น พระคุณแม่ เอ๋ย
แดงดี นั้นมีแต่ให้ โอ้ คนไหนบ้างจะให้พ่อ เหนื่อยยากหนักเบาพ่อนี้ทนเอาไม่พอ เมื่อลูกเมียแล้วหนอหน้าที่ของพ่อมากมาย ให้ ลูกเมียนั้นมีความสุข เมื่อมีทุกข์พ่อช่วยเททาย เหนื่อยยากหนักเมาพ่อแดงทนเอาไม่อาย พ่อรักลูกเหลือหลายมีกายแน่นายหน้านี้ ใจ พ่อเจ้าชู้เหมือนกัน ใจ รักมาโลกเมียมากมี ไม่มีเมียสองให้ลูกเมียมองมนศักดิ์ศรี พ่อรู้หน้าที่รักลูกเมียนี้ผูกใจ พ่อคืนนี้พ่อมีความสุข ปลื้มลืมทุกข์เมื่อลูกบวชให้ สมใจพ่อแล้วขอลูกแก้วปลอดภัย บวชเรียนให้พ่อ ชื่นใจ